สวัสดีครับเพื่อนๆรันไปเรื่อยวันนี้เราก็ จะพา กันไปวิ่งกันที่งานที่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับ เป็นงานวิ่งโจโจ้รันนะครับ ก็ วันนี้เรา จะพาเพื่อนๆไปลองทำภารกิจ วิ่งซับ 50 ดูนะครับ วันนี้จะไปวิ่งในระยะ 5 กิโลเมตรไม่ 5 กิโลเมตรครับพูดผิดวันนี้เราจะไปวิ่งในระยะ 10 กิโลเมตรนะครับ ก็จะ ลอง ไปทำภารกิจทำเวลาดูนะครับไม่ให้เกิน 50 นาทีนะครับ จะวิ่งให้ อยู่ภายในซับ 50 นะครับก็เดี๋ยวเราลอง ไปวิ่งกันดูนะครับ แผนวันนี้ของเรา ก็คือเดี๋ยวช่วง แรกนะครับ 4 กิโลเมตรแรกเนี่ยผมจะวิ่ง อยู่ที่ประมาณเพจ 450 นะครับไม่เกินเพจ 500 ก็จะวิ่งคุมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอ 4 กิโลเมตรหลัง ก็จะ เร่งความเร็วขึ้นนะครับกดเพจลงมาให้อยู่ที่ประมาณ ไม่เกินเพจ 430 นะครับก็จะวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงกิโลเมตรที่ 8แล้วจากกิโลเมตรที่ 8 ไปกิโลเมตรที่ 9 กับ 10 เนี่ยเดี๋ยว ลองดูตัวเองก่อนนะครับว่า ยังมีแรงเหลืออยู่หรือเปล่าครับถ้ามีแรงเหลืออยู่ก็ จะกดเพจ 430 ไปเรื่อยๆจนจบนะครับแต่ถ้าหมดก่อนนี่ก็ อาจจะต้องลดเพจลงมาเหลือประมาณ 450 ไม่เกิน 500 ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปที่หน้างานกันแล้วก็ เดี๋ยวไปลองทำภารกิจสับ 50 กันดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ตั้งเป้าไว้อยากจะทำ PB ตัวเองนะครับ ให้ได้สัก 47-48 นาทีเนี่ยถ้าทำตรงนี้ได้ก็จะเยี่ยมมากเลยครับ วันนี้ก็จะใส่ ชุดนี้นะครับเสื้อ ส่วนเสื้องานก็ เดี๋ยวติดไปด้วยครับไปใส่ตอนวอร์มครับเสื้องาน นี่เราก็จะติดไปด้วย ส่วนรองเท้า วันนี้ว่า จะลองเปลี่ยนมาใส่ Hoka ดูนะครับคาร์บอนZero X1 นะครับดูว่าจะวิ่งดีไหมนะครับยังไม่เคยลองวิ่งนะครับ ระยะ 10K ก็เดี๋ยวจะลองวิ่งดูเพราะทุกทีจะวิ่ง ใช้ Nike นะครับ ทุกทีก็จะใช้คู่นี้ Vaporfly 3 แต่ก็ผมว่า ตอนนี้มันวิ่งแล้วมันลอยๆไงไม่รู้ครับ Vaporfly 3 ผมวิ่งแล้วเหมือนรองเท้ามันเบาๆ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองใส่ Hoka ดูนะครับ ดูว่าจะผลจะเป็นยังไงครับ ไป เดี๋ยวไปหน้างานกันครับ โอเคครับ เรามาถึงที่ พุทธมณฑลสาย 4 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จอดรถเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเดิน ไปดูที่หน้างานกันนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ไป ตอนนี้เวลา ตี 5เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ ตี 5:20แล้วครับ ไป เดินไปดูที่จุดสตาร์ทกันนะครับ
ตลอดจนการหายใจอะไรต่างๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการวิ่งนะครับ
ถูก ใช่
ซึ่งตรงนี้ถ้าเราได้มีการอบอุ่นร่างกายก่อน
ค่ะ
ยืดเหยียดก่อนนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่ดี แล้วข้อสำคัญคือป้องกันการบาดเจ็บ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากว่าบางทีเราใช้กล้ามเนื้อที่แบบเป็นจังหวะกระชากเนาะมัน่จะทำให้ฉีกให้ขาดได้นะคะ
ใช ครับผม
ค่ะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งมาถึงนะคะ
ถึงหน้างานแล้วครับ วันนี้ ภารกิจ
เรามีจุดกาแฟนะคะมีซุ้มกาแฟของเราบริการอยู่ฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
สับ 50นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะวิ่งได้กี่นาทีนะครับ ก็พยายามจะทำให้ต่ำกว่า 50 นาทีนะครับ
และนอกจากนี้นะคะจุดน้ำน่าจะเปิดแล้วนะคะ
เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ไหม ไม่รู้
เปิดแล้ว
จุดน้ำ
ว่า
ฮะเปิดแล้ว
ดื่ม
สตาร์ทกี่โมงครับ
ครับผม
น่าจะ
เนื่องจากว่าอากาศแบบค่อนข้าง
6โมงหรือเปล่าหรือ
นะ
อ้าว
เนี่ยพูดถึงตรง
ตี 5 45 ไม่แน่ใจ
ค่อนข้าง
นี้เนี่ย
ครับเดี๋ยวรอดูก่อนครับ
อบอ้าว
น้องอิ๋วต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเราเป็น
โอเค
ค่ะ
นักวิ่งด้วยกันเราทราบ
เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการนำโดยค่ะพี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะคะเชิญหน้าเวทีได้เลยมาเลยค่ะ
ก็ วันนี้มีแต่ขาแรงครับดูแล้ว เหมือนกับว่าพุทธมณฑลสาย 4อ่ะเป็นแบบ ศูนย์รวมคนที่แบบว่า วิ่งเร็วๆแล้วก็มาเทส ความเร็วกันอะไรเงี้ยครับ ผมว่าเจอคน ทรงแบบนักวิ่งขาแรงเยอะครับ ก็ของเราก็ ไม่ต้องไปแข่งกับเขามากครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจ SUB 50นะครับ จะวิ่งให้ต่ำกว่า 50 นาทีให้ได้ครับ จะทำ New PB ครับ ไม่แน่ใจจะได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ control ให้ ไม่เกิน 50 นาทีครับ จะได้ไหม มาเจอกันนะ ใกล้จะปล่อยตัวครับ ตอนนี้ 5:45 นาทีแล้วครับ
Test test 1 2 3
นั่นนะฮะโอ้โห เห็นหน้านี่เป็นอันว่ารู้กันว่าแนวหน้า
สุดยอดเลยค่ะ
เหลืออีก หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที
ครับ
วิ่งเผื่อเราสองคนด้วยนะคะ
โอเคครับ
อ่ะใกล้แล้วนะคะ
อีกนาทีเดียวครับ
แล้วเราจะนับถอยหลังที่
5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 ครับ ตัวแล้วนักวิ่งในระยะแร คือระยะมินิมาราธอน 10 กิโล เสียงหน่อยนักวิ่ง 10 กิโลครับ
ไปเริ่ม
โอ้โหไม่น้อยทีเดียว
โอ้โห ตามได้เลยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้
โอ้โห ใช่ค่ะ
ชมรมนักวิ่งแพทย์ก็มาร่วมด้วยนะครับนอก ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังหลายชมรม
หลายๆชมรมเลย 114 ก็มานะคะเป็นชมรมเก่าแก่ ส่วนสำหรับระยะ 5 กิโลเมตรนะคะเราจะปล่อยตัวกันในอีก10
2.5 กิโลแล้วครับ ไป ตอนนี้คุมเพชร450นะครับ ประมาณไม่เกิน450ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ตอนนี้ ระยะ 4 กิโลครับ วิ่งไป20 นาทีแล้ว วิ่งไปได้20 นาทีแล้ว ได้4 โล เดี๋ยวผมจะเริ่ม กดเพจ ระยะ2ครับ430ครับ ไปดูกันครับ สุดยอดเลยครับ เมื่อกี้คุณหญิงคนแรก โอเคครับ โอเคกลับตัวแล้วครับ กลับตัวน่าจะ6 กิโลกว่าๆ ตอนนี้7 โลแล้วครับเหลืออีก3 โลครับไป
เรียกว่าวันนี้แข็งแรงจริงๆที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้
โอเคครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
โค้งสุดท้ายแล้วครับ
อย่าลืมนะครับหลังจากเข้ามาแล้วมาเติมพลังกันนิดหนึ่งที่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
48 นาที
ไวโบสต้า
ไวบูต้าค่ะ
51
ไวโบสต้า
เป็นวิตามินเม็ดฟูนะคะ
น่าจะ 49 กว่าๆ
ถ้าท่านใดชิมแล้วติดใจ
โอเคครับ
สามารถติดต่อ
ขอได้
อยู่ภายใน
ซื้อ
ซื้อ
sub 50ครับ
แต่ว่าชิมฟรี
เยี่ยม
ครับผม
กินกี่แก้วก็ได้ชง
49
ตรงนี้เลยค่ะ
05 06
ครับผม และน้อง
น้องอิ๋วเหรอคะยังค่ะ
โอเคครับ
ยัง
ยัง
ได้เหรียญแล้วครับผม ได้เหรียญแล้วครับ ไม่ได้ถ้วยตามเคยครับผม
สารัญญา
แต่ก็ทำสำเร็จครับ
ลองเดาดู
วันนี้ภารกิจเราก็คือทำ sub 50นะครับ
นี่ มารับ
เร็วกว่า sub 50ให้ได้ครับ
รับถ้วยครับคุณลุงก่อนลูก
วันนี้ 48.51 ครับ
นี่อายุเกือบ6 ขวบ
ต่ำกว่า 50แล้วครับ เยี่ยมมาก
นี่ดูท่าโพสซะก่อนนี่ถ่ายภาพร่วมกันครับ
เดี๋ยวไปดู ซุ้มอาหารไปดู
น้องๆเยาวชนน่ารักทุกคน
บรรยากาศหลังวิ่งนะครับ ไป
ก้าวขึ้นมาข้างหน้าลูก
อันนี้ซุ้มอาหารนะครับ
ตัวเล็กเข้าไปอยู่ด้านหน้า
นี่ร้านในตัว
และตามมาด้วยอันดับ5 ครับกิติยากิ่งแก้ว
ไอติมครับ
สู้ซ่ารันนิ่งทีม
นี่ครับได้ไอติมมากินแล้วครับอร่อยอยู่ครับไอติม
ซ่าไม่ซ่าดูชุดซะก่อน
แล้วก็ข้าวครับ
ตามมาด้วยสุพนัทศรีสังครับ
ข้าวหมูพะโล้
บางปูรันนิ่งคลับ นะครับนี่คือ5อันดับ50ถึง54 ปี10 กิโล
หาโดนัทก่อน
ครับและขอขอบคุณคุณชินวัฒน์ไพศาลเปรมสิรินะครับที่ให้เกียรติขึ้นมามอบถ้วยรางวัลกับผู้ชนะเลิศครับเอาถ่ายภาพร่วมกันก่อนครับถ่ายภาพร่วมก่อนครับ
นี่ครับกล้วย โดนัท แล้วก็มีแตงโม แล้วก็มีนี่
มีเหมือนกันนะ
โอเคครับ
ท่านพันตำรวจโทอัครชัยชมชื่นนะครับได้มอบในรุ่นนี้
จบแล้วนะครับ รันไปเรื่อยครั้งนี้ที่พุทธมณฑลสาย
ในรุ่น 10 กิโลเมตรชายค่ะ
4 นะครับ
รุ่นอายุ
งานวิ่ง Jo Joe Sport Run นะครับ
45-49 ปีค่ะ
ก็
ถ้วยพร้อมไหมคะ โอเค
เราได้ถ้วยแล้วนะครับ
อันดับหนึ่งได้แก่คุณนิวาสาภูค่ะสยามรันเนอร์ค่ะ
นี่ครับ ถ้วย ไข่พะโล้ครับ
ขอเสียงตบมือด้วย
กะเพราไข่พะโล้ ก็ งานนี้วิ่งระยะ 10K นะครับ
ตามมาด้วยอันดับ 2 ครับรุ่นนี้
อันดับสองค่ะ พี่สายลมแววรักค่ะจากแต้จิ๋วค่ะ
ก็วันนี้มาทำภารกิจ sub 50 ครับ ต่ำกว่า sub 50 ก็ทำสำเร็จเรียบร้อยครับ วันนี้วิ่งได้ เวลา 48 นาที 50 กว่าวินาทีครับเกือบ 49
และท่านที่3 เป็นชาวต่าง
อันดับที่สามค่ะญี่ปุ่นค่ะ
นาทีครับ เดี๋ยวผม
คน Japanese นะคะ มิสเตอร์ยาชูฮิโร่ค่ะ
ลง รายละเอียด ในการมินให้ดูนะครับว่า
ออกเสียงญี่ปุ่นหน่อยสิ
ชูฮิโร่
ระยะเท่าไหร่แล้วก็เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ รันไปเรื่อยครั้งนี้ก็ จบเรียบร้อยครับ
อันดับที่สี่ค่ะคุณ
ได้ถ้วยข้าวไปกินที่บ้านแล้วครับ
เจริญสุขค่ะ จากลูกฟ้าเมืองนนท์ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
อ่านชื่อผิด
รันไปเรื่อยครั้งต่อไปจะไปที่ไหนก็คอยติดตามดูนะครับ ยังไม่มีโปรแกรมครับ เดี๋ยวลองดู
อันดับที่ 6 ค่ะคุณวชิน
สมัครงานวิ่งดูก่อนนะครับ ว่าจะมีงานวิ่งที่ไหนอีกบ้างนะครับ
ขออภัยค่ะคุณชวินพร้อมใจค่ะ
เดี๋ยวถ้าจะมีวิ่ง ที่ งานอะไรจังหวัดอะไรก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบคอยติดตามกันดูนะครับ รันไปเรื่อยสวัสดีครับ วันนี้ไปแล้วครับ ได้ของกินแล้ว
อันดับที่ 6 ค่ะคุณคำนวณคุณสุวรรณค่ะจากนักวิ่งสายลูกมิตรภาพ
ได้ถ้วยเรียบร้อย bye bye ก็ ภารกิจต่อไปเราก็จะพยายาม วิ่งทำเวลาให้มัน เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ให้ เผื่อจะได้ถ้วยได้อะไรกลับเข้าบ้านครับ bye bye ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวขอคั่นรายการนะครับ เดี๋ยวจะมอบ